สวัสดีค่ะคุกกี้นะคะ วันนี้คุกกี้จะมาสาธิตวิธีการตรวจสอบแก๊สรั่วจากฟังก์ชันพิเศษด้วยอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สรถยนต์ Versus เชิญชมทางนี้เลยค่ะ
หลังสตาร์ทรถให้ทำการกดสวิตช์ค้างไว้ จนกว่าจะได้ยินเสียงเตือนให้ทราบว่าเข้าสู่ระบบตรวจสอบแก๊สรั่ว ถ้าระบบแรงดันของแก๊สปกติ ไฟที่สวิตช์แก๊สจะแสดงผลเป็นสีเขียว 2 ดวงด้านบน ถ้าระบบแรงดันของแก๊สไม่ปกติ แสดงว่าอาจจะมีท่อแก๊สหลุดหรือรั่ว ไฟที่สวิตช์แก๊สจะแสดงผลเป็นสีเขียวและสีแดงด้านล่าง
นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆ ในการตรวจสอบแก๊สรั่วของอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ Versus นะคะ โอกาสหน้าถ้าคุกกี้มีเทคนิคดีๆอะไรอีก จะมานำเสนอให้ผู้ชมได้ฟังอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ